สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะซอฟก็มีเรื่องตั้งใจอยากจะมาบอกเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็เริ่มไงดี <laughs> คือซอฟรู้สึกว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วแหละ มันเป็นเวลาที่มันเป็นเรื่องของความตั้งใจของซอฟมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะว่าเอ่อเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเมื่อถึงเวลาหนึ่งนะคะที่ซอฟทำมาเนี่ยแล้วซอฟได้รับโล่ทองหรือปุ่มทอง YouTube เนี่ยครบทั้งสองปุ่มได้รับครบทั้งสองช่อง มันก็ถึงเวลาที่ซอฟจะไม่ทำแล้วค่ะซอฟไม่ทำภาษาไทยที่ช่องนี้แล้วค่ะ <laughs> งงใช่ไหม คือที่ซอฟบอกว่าจะไม่ทำคลิปภาษาไทยที่ช่องนี้แล้วนะคะ เพราะว่าทุกๆรายการในช่องซอฟปอมเนี่ยซอฟจะย้ายไปอัปโหลดนะคะ ที่ช่องซอฟปอม Channel สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม subscribe ไว้ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะ เพราะต่อจากนี้ไปซอฟจะย้ายการอัปโหลดของทุกๆรายการของซอฟไปอยู่ที่ช่องนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอฟท่องโลกนะคะซอฟหิวซอฟไปไหนซอฟช่วยด้วยซอฟ คิว แอนด์ เอ หรือแม้กระทั่งคลิปตลกล้อเลียนที่พวกเราสนุกสนานด้วยกันเนี่ย ก็จะย้ายไปอัปโหลดที่ช่อง ซอฟปอม Channel และที่แน่นอนนะคะซอฟรีวิวที่อยู่ที่ช่องนั้นก็ยังทำการอัปโหลดเหมือนปกติ <laughs> อ้าวแล้วช่องซอฟปอมล่ะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ก็จะเป็นการอัพคลิปในเวอร์ชั่นของภาษาอังกฤษ คือมันสืบเนื่องมาจากว่าซอฟเนี่ยมีเพื่อนชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เพื่อนชาวต่างชาติก็ดูคลิปที่ซอฟทำนี่แหละค่ะ แล้วก็เขาก็ถามว่าทำไม you ถึงไม่พูดภาษาอังกฤษ I ไม่เข้าใจที่ you พูดเลยอะไรอย่างนั้นนะคะ นั่นเลยค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะที่ซอฟจะทำเพื่อชาวโลก ส่วนพี่น้องเราชาวไทยก็ยังรักกันกลมเกลียวไม่ไปไหน ยังติดตามทุกรายการได้เหมือนเดิมที่ช่องซอฟปอม Channel เรื่องราวก็เป็นประการราชนีนะคะ ยังไงก็ซอฟก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้าไปกดติดตามช่องซอฟปอม Channel จะได้ไม่พลาดคลิปของซอฟใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวซอฟขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย